มาพี่น้องเฮาแดดลมลมตกพ้อกันย่ามแลงย่ามค่ำ
อ่า
ผมบ่ได้มาคอกควายคอกนี่ดนแล้วพี่น้องเฮา
โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวโอ้
ตื่น ได้เอิด
<laughs> เตือนคนรอบ่
ตื่นมันหันมันตื่นผู้นั่นมันหัน
มันเตือนคนรอพี่น้องเฮานี่ควายเบียงสีเด้อเพิ่นบอกครับนี่ ทมน้ำลายใส่มือเราไปแลดดังมันพี่น้องมันสิฮู้เลยนะครับผม ทมน้ำลายใส่ดังมันนี่มันสิบ่สาดบ่หยังเฮามันสิฮู้นะพี่น้องเฮา แต่ว่าเดี๋ยวให้เบิ่งแม่บอกก่อน ควายคอกนี่เป็นคอกควายที่ผมเคยมาแล้วเมื่อปีไก่เด้อพี่น้องเด้อเป็นคอกควายของ ท่านนายกนะครับผมนายกไอ้ฮักผมนี่แหละครับพี่น้องเจ้านายผมนี่แหละ ท่านนายก ทางอำเภอบ้านฝางขอนแก่นนี่แหละครับพี่น้องเป็นแม่บอกใหญ่เนาะครับพี่เป็นแม่บอกใหญ่เดี๋ยวถามสัมภาษณ์คนเลี้ยงก่อน แม่นี่เป็นลูกทางใดก่อน จำบ่ได้
ผมจำว่าอะไรนะครับ ผู้นายกคนซื้อมา
เป็นลูกทางใดก็ทางครับแต่ว่าตัวลูกเพิ่นนี่ออกได้ออกวันที่1 มกราเนาะ
แม่นครับ
ออกวันที่1 มกราคม 2565ครับพี่น้องลูกเก้าเจริญเด้อ อยู่ทางหลังอยู่ทางข้างแม่มันนั่น
เฮ้ยเอิด
โอ้ยจับไว้เลยนะพี่มันคือส่งให้แต่
จำอะไรดอกอยู่ในคนนี้ด้วยความก็หัน
เตี้ย
นั่นนะ
น่ะลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อนั่นน่ะ นี่แม่บอกกันนี่เบิ่งดูนี่
มันตื่นผู้นั้นแล้ว
เนี่ย คันว่าพี่น้องเฮามีควายเบอร์นี้นี่พี่น้องสิอยากได้จังใดครับนี่แม่บอกใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ออกลูก เก้าเจริญนั่น ออกวันที่1 มกรานะครับพี่น้องลูกเก้าเจริญนั่น เนี่ยควายเบอร์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเอาพี่น้องถามใจเจ้าของเบิ่งอยากได้จังใดครับแต่ว่า เล่าห่วงลูกเด้อพี่น้องเด้อแม่เล่าห่วงลูก
ตีไหมมาตีไหม
คุณเนี่ย ลูกเก้าเจริญเห็นบ่นี่บุ้ย ควายท้องครับพี่น้องเฮา อุ้ยอันนี้ลึงบ่ครับพี่
ใจ
เนี่ยลึงบ่เนี่ย
อันนี้มันอยู่กับแม่มันกะสิดันแล้ว
อ๋อมันเป็นที่เดี๋ยวผมถามนี่ผมสัมภาษณ์ผู้ใดอยู่นี่เหรอ
ผู้เลี้ยงครับผู้เลี้ยงค่อย
โอ้ผู้เลี้ยงเนาะ
ครับ
<laughs> เป็นผู้เลี้ยงเด้อพี่น้องวันนี้เฮามีแม่เขาดิ่งธรณีแม่ ควายมงคลเขาดิ่งธรณียืนหยัดบนแผ่นดินอยู่ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้มีคุณดอกเราว่าเป็นยังไง
ครับนี่อันนี้คือแม่อนุรักษ์เด้อพี่น้องเด้อแม่สายอนุรักษ์อันนี้คือเลี้ยงเพื่อให้ชีวิตเลยเด้อพี่น้องเฮานี่แม่อนุรักษ์นี่ เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าควายเขาดิ่งธรณีนี่ก็คือควาย คนเลี้ยงนี่สิยืนหยัดยืนหนึ่งบนแผ่นดินเด้อพี่น้องเด้อ ยืนหยัดบนแผ่นดินเป็นควายมงคลเด้อพี่น้องเด้อควายมงคลสายอนุรักษ์นะครับพี่น้อง
เรา
มีไว้เป็นสีคอกสีเฮี้ยนสีสั้นนะครับพี่น้อง สมควรในการอนุรักษ์นะครับแม่เราก็เฒ่าแม่เราหลายปีแล้วเนาะครับ
หลายปีแล้วทุดลูกแล้ว
หลายปีแล้วนะพี่น้องสุดลูกแล้วนะครับผมแต่ว่าแม่นี่ให้ลูกจักโตแล้วครับนี่
นี่ตัวสองครับ
ตัวสองตัวแรกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแรกตัวแม่
ตัวแม่
ครับ
ปล่อยไปแล้วว่าเป็นตัวนั้นเนาะ
บ่ว่ามันตัวนี้ตัวเดียว
เอ๊ะผมจำไว้แล้วผมเห็นบักเถือกตัวหนึ่งเดี๋ยว
บักทึกดูหันนี่ครับ
โอ้นั่นน่ะ
มันเขามูบ่หันเขามูมัน
ควันเขามู
ครับมัน
ตัวแม่นางอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเฮาเนี่ย นี่ผมให้เบิ้งควายแม่บอกเด้อพี่น้องเด้อ จริงๆคลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังหรอกครับแต่ว่ามันส่งให้เด้พี่น้องควายเหลียวเบิ่งส่งคือยังสายอุทัยสายหยังพี่น้องเฮาควาย สายอุทัยล่ะคิดว่านะครับผมแต่ว่าโอ้แม่เราเต็มอีหลีเด้พี่น้องออกลูกเก้าเจริญมานี่เห็นบ่นี่
บ่มีจอย <laughs>
แน่นเปี้ย
กินเนื้อดีกินหญ้า
เขามาจัดเท่าไหร่ครับนี่ผมถามเนี่ย
ผมยังบ่ทันฮู้เลยครับเพิ่นเว้าโทรศัพท์กัน
ติ โอ้แต่ว่ามีคนมาจัดอยู่เนาะ
มาแล้วครับ
เพิ่นสิเข้าคอกคือเพิ่นสิลงน้ำมันนะ
เพิ่นสิ มันเห็นกันไปแล้วก็สิเข้าคอกมั้ง
เอาไปเฮานำเพิ่นไป เดี๋ยวไปเบิ่งในคอกครับพี่น้อง เอามาเบิ่งแม่ตัวอย่างอีกแม่หนึ่งพี่น้องอันนี้แม่นี่เอื้อนว่าเขาขั้นซ้อนหรือว่าเขากอมเด้อพี่น้องเด้อ เขาไปทางหลังนะครับพี่น้องเขาบ่ได้ยาวแห้งเขากอม เอื้อนเขากอมมาได้เอื้อนเขาขั้นซ้อนก็ได้นะครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่นางนะครับพี่น้อง เป็นควายแม่นางเนี่ยเขาเราบ่ได้ยาวแห้งนะพี่น้องเฮา
เดินเจิดจังไหม
นี่เขากอมนะครับผมนี่อันนี้ควายนี่หูนะพี่น้องเฮา อีนางนี่อายุประมาณ ปีกว่าเนาะครับเนาะ
แม่น
ปีกว่านะครับผมตัวนี้มีคนจัดบ่ครับนี่
ตัวนี้ ยังครับ
บ่ทันมีคนจัดเนาะแต่ว่าแน่นเปียดีดีครับพี่น้องเอาจับแล้วเดี๋ยวผมจับนะแม่
เพิ่นควร
จับได้บ่คือ
บ่ทันมีลูก
คุณนะครับพี่น้อง บ่ทันมีลูกนี่ควายแม่นางเด้อพี่น้องนี่ ควายแม่นี่ก็เป็นควายแม่พัฒนาละพี่น้องเฮาแต่ว่าสายใดผมบ่ฮู้จักเดี๋ยวต้องถามท่านนายกแต่ว่า นายกผมเราก็ติดธุระนะครับผมก็ถือวิสาสะเขามาไทยเด้นี่แต่ว่าให้พี่น้องเบิ่ง มหัศจรรย์ควายไทยมีหยังให้เฮาเบิ่งหลายนะครับพี่น้อง จังแม่นั่นก็แม่ใหญ่ก็คือใหญ่น้ำสายเขา อาจจะเป็นสายบิ๊กสายอุทัย หรือว่าสายสุรินทร์หรือว่าสายหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องส่วนแม่นี่ก็สายบ้านสายพัฒนาครับนี่ อาจจะเป็นสายปังสายแปดริ้วก็ว่าไปเพราะว่าเบื้องส่งเขาเพิ่นนะครับผม แต่ว่าก็เป็นควายสายพัฒนาที่นี่หัวท้องมีขวัญ นี่ขวัญเกือบเป็นเอกมงคลนะคันยุคกลางนี่เอื้อนเอกมงคลเด้พี่น้อง นี่คันยุคกลางเอื้อนเอกมงคลนะแต่ว่ายุคข้างๆเอื้อนขวัญสองทางเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีขวัญจอมนี่อีกหนึ่งหัวหมอท้องดีดีครับพี่น้องเฮาแม่นี่คุณเด้อเดี๋ยวเบิ่งมาลูกมา พ่อจับแม่ลูกจับเบิ่งครับพี่น้องนี่จับได้ครับพี่น้องเฮาพี่นางหน่อยนี่เขาเอื้อนว่าควายเขากอมเด้อเขาไปทางหลังก็คือมีขวัญสองทางแล้วก็ขวัญเอกมงคลดอกหนึ่งนะพี่น้องเฮา
จับได้จับได้ตัวนี้
คันจับเรื่องจังซี่นี่ดีหมดครับพี่น้อง แต่ถามว่าแม่เมื่อกี้นี่เราให้ผิดบ่ผิดครับเพราะว่าเราหวงลูกเด้อพี่น้องเด้อ เราหวงลูกเป็นธรรมดาของควายหวงลูกนะครับผมมันก็ต้องมีเนี่ยนะครับผมเพราะว่าเฮาบ่แม่นเจ้าของเพิ่นแต่ว่าแม่นี่ก็คุณนะครับพี่น้องเฮางาม สำหรับมือใหม่สายเริ่มต้นก็เอาแม่ซ้ำนี่ไปก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเท่าใดเด้พี่น้อง น้องมาถามเบิ่งเอาเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ทั้งล่างครับลังห้ามีพูดนี่แต่ว่าแม่นี่คือสิเป็นแม่อนุรักษ์เนาะครับเนาะ
อนุรักษ์อนุรักษ์
แม่อนุรักษ์พี่น้องเฮาให้หมดไปน้ำกันค่าคอกนี่แหละครับ
เชิด เพิ่นอันนั้นบ่น่าบักเถิกนะ
นี่ แม่สายอนุรักษ์บักเถือกอยู่ไสครับบักเถือก
นี่อยู่หลังเฮียนผมลามไป
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ้งบักเถือกครับ
เดี๋ยวผมจุงมาทีละ
ครับผม
มันสิหัวหาหมู
นี่อันนี้แม่อนุรักษ์เด้อพี่น้องมีไว้เป็นสีเฮี้ยนสีซ่านสีคอก ยืนหนึ่งในแผ่นดินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ควายสายอนุรักษ์ครับพี่น้องเฮา
ขอความเรียบาท
มาเบิ้งพอพันธุ์ทางเลือกครับพี่น้อง พอพันธุ์ทางเลือกเด้อบาดนี้กำลังเป็นเบ้าเลยพี่น้องเฮาควายประมาณ2 ปีกว่านะครับ2 ปี
2 ปีกว่า
เป็นพอพันธุ์ได้แล้วครับพี่น้องเฮาอันนี้ บักคำแสนเด้อพี่น้องเด้อ
งานแสนนี่
เบิ่งกำไรมันได้แม่ล่ะพุ่นน่ะ ครับผมกำไรเก่าหน้าหลังนะครับผมพอเพิ่นชื่อว่าจันแสนเนาะครับเนาะ พอนี่ชื่อว่าจันแสนเป็นพอนี่อยู่บันลาดหน้าเพียงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บันลาดหน้าเพียงฟาร์มของตายอดบันลาดนะครับนี่เบิ่งโค่นเขาควายใหญ่วงเขาขั้นซ้อนนี่เป็นพอพันธุ์ได้แล้วครับพี่น้องเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ได้พี่น้องเฮาผมเปิด65บักเถิกนี่ อันสนใจอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงว่าจับมันเชือดเบิ่งจักหน่อยนะครับพี่ นี่เบิ่งขวัญซองทางมันพี่น้องเฮาสองดอกเห็นบ่นี่
ครับ โอ้ตัวนี้
ขมวดเป็นหางหงเอี่ยวเป็นนกยุงลำแพนเลยเห็นว่าเบิ่งโค่นเขาเรานั่นแม่นโค่นเขาควายใหญ่วงเขาขั้นซ้อนนี่เขาบ่ยาวแห้งครับพี่น้องหัวโหนกดีดีครับ บักคำแสนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แต่ว่าส่วนสูงก็อยู่ประมาณ ไปหา ประมาณ135ไปหา135แล้วพี่น้องเพราะว่าควายมันเพิ่งจะได้2 ปีนะครับผม2 ปีเศษๆแต่ว่าถามว่าเป็นพ่อพันธุ์ได้ไปได้แล้วครับพี่น้องคันบ่แยกออกจากตัวแม่นี่ น้ำตัวแม่นี่จ้อยแอ่งแห้งเลยเด้นี่เปิด65พี่น้องนี่หางกับพัวดีดีครับนี่ เดี๋ยวจับไว้ครับพี่จับไว้เนี่ย เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้เลยเด้อพี่น้องรวบล้อนะครับผม
ครับ
บักคำแสนเด้อพี่น้องเด้อ
คุณตัวนี้ผมจะความว่าตัวอยู่ตัวนี้
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องป่องข้อขาวถุงเท้าซีกำไลเก้าหน้าหลังครับพี่น้องเขาตำราควายไทยเลยนะครับผมเนี่ยจักน้อยเราได้เต็มเคียงจัก3 ปีหรือ3 ปีกว่านี่เป็นพ่อพันธุ์ ผสมโตขึ้นมาเต็มๆนี่โอ้ยงามงามงามพี่น้องเฮาเบิ่งขวัญซ่องทางเราเห็นบ่นี่ ขวัญซ่องทางขวัญตกสวาบครับพี่น้องข้อตันนะครับผม พ่อพันธุ์เลยล่ะนะพี่น้องเฮาแต่ว่าเบิ่งทรงผม <laughs> ทรงมันก็ยังควายน้อยอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าก็ควายก็2 ปีกว่าแล้วล่ะนะครับผม2 ปี2 ปีประมาณ2 ปีครึ่งนี่ล่ะพี่น้องอาจจะบ่ถึง นี่โค่นหางเพิ่น หางปิดดีนะครับพี่น้องเฮาหางพัวเด้อน้องเด้อ ตัวนี้เปิดเว้ยพี่น้องเฮา65เด้อแต่ว่าพี่น้องสนใจก็คุยกันเอาครับ สักน้อยมันสิใหญ่กว่านี้อยู่พี่น้องสิได้อยู่ดอกเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะพี่น้องเฮา นี่งามครับสนใจกะนี่เด้อพี่น้องเฮา นี่สนใจกันนี่แหละครับผมนี่บ้านนาฟาร์ม 2021 นี่มีฮอดไก่ตี <laughs> นี่ครับผมเบอร์โทรนี่จดเอารวดนี่ บ้านนาฟาร์ม 2021 นี่ 0659383592 นะครับเด้อ เบอร์เจ้านายผมนี่แหละครับพี่น้องสนใจกะ อยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มอยากเข้ามาเบื้องฟาร์มเข้ามาเบื้องควายมาศึกษาการเลี้ยงควายกะ โทรเข้ามาครับพี่น้องเฮาแต่ว่ากะตัวนั้นก็เว้าไว้ซื่อๆดอกพี่น้องมักน้ำกันก็จังว่าครับบ่มักก็แล้วไป สะบัดนิ้วโป้งหนีเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องก่อนฮักคนค้นชีวิตครับ